สวัสดีเช้าวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 บ้านใครหนาวแล้วยกมือขึ้นค่ะมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้วันนี้กี้มาอัปเดตพยากรณ์ล่วงหน้า 11 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 64 เลยขอขอบคุณข้อมูลจากโมเดลของฝากฝั่งยุโรปค่ะ ECMWF นั่นเองนะคะวันนี้ 11 กุมภาพันธ์ถึง 14 กุมภาพันธ์อุณหภูมิยังคงจะลดลงจากลมตะวันตกและมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาในช่วงวันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์โดยจะปกคลุมเป็นช่วงๆค่ะส่วนวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ 64 มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนลงนั่นหมายความว่าก็จะร้อนขึ้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะเดี๋ยวใกล้วันแล้วกี่มาอัปเดตให้ฟังอีกที 17-19 กุมภาพันธ์ 64 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางรอกใหม่จะแผ่ลงมาส่งผลทำให้อุณหภูมิของประเทศไทยตอนบนจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสค่ะและมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะก็เตรียมร่มไว้ก่อนและในช่วงวันที่ 21-24 กุมภาพันธ์ 64 คาดว่าน่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกระลอกใหม่มาอีกหนึ่งครั้งพัดผ่านประเทศไทยตอนบนอาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงซึ่งบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้อีกค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับระลอกที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้แต่ระลอกนี้จะค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวลงมาต่ำพอสมควรทั้งนี้เราต้องมาดูกันอีกทีขึ้นอยู่กับความชื้นและปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะคะ ถ้าใกล้ถึงวันแล้วกี้มาอัปเดตเพิ่มเติมให้ข้อมูลพยากรณ์อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ3ชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวรับมือป้องกันนะคะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นช่วงนี้ตรุษจีนแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนค่ะซินเนียนควายเล่อกงชีฟ้าใช้ค่ะร่ำรวยเฮงๆทุกท่านแอดมินนี่เป็นคนอีสานไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจีนเลยแต่สามีเป็นคนสิงคโปร์เชื้อสายจีนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะวุ่นวายอนอัวมากเลยขอให้โชคดีวันตรุษจีนทุกท่านค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบาย